สวัสดีครับผม คุณผู้ชมทุกท่านตอนนี้คุณมาอยู่กับผม Mark Vader Gamer นะครับผมและเราก็กลับมาอยู่กันในเกม rov อีกเช่นเคยนะครับผม ซึ่งผมสามารถปลดไอโหมดนี้นะจัดอันดับเนี่ย ผมมีตัวละครที่ครบห้าตัวแล้วมั้งเขาก็เลยปลดให้นะแล้วผมก็เล่นไปสองตาแล้วเนี่ยไอแมตช์คัดเลือกอะไรเนี่ย ก็เหลืออีกตาหนึ่งนะครับผมมาเราจะมาลองเล่นดูกันนะ จัดไปเอาแบบเดียว ยืนยัน อะไรเนี่ยการเชื่อมต่อขัดข้องเหรอโอ้โห เอ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ไม่รู้แหละแต่เรากดเชื่อมต่อไปก่อนแล้วกัน ผมเป็นผมเป็นโอ้มีคนแย่งไปแล้วเอาตัวนี้ก็ได้ ไม่รู้เราเล่นเป็นสองตัวคุณผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยจะเล่นเก่งสักเท่าไหร่ไม่เป็นไอตัวแวนก็เป็นไอตัวเนี่ยแหละตัวธนูมีอยู่สองอย่าง จัดไป ขาดกลางเหรอ ขาดเลนกลาง แต่เราเป็นเลนกลางให้ไหม ผมก็ไม่รู้นะไอโหมดคัดเลือกนี่คือจะเป็นบอทหรือเปล่านะเพราะว่าไอโหมดกลางที่ผมได้เล่นไปมีน้องทักมาบอกว่ามันเป็นบอทนะอาจจะใช้ชื่อคนจริงๆนั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นบอท หรืออาจจะมีแบบคนมาเล่นด้วยก็ได้มั้ง โอเคเก้าแปดเจ็ดนับเวลาถอยหลังแล้ว เราจะมาดูกันนะถ้าเกิดว่า เราเล่นกับคนเราจะแพ้ไหมเนี่ยน่าจะแพ้แหละ ขาดป่าอะไรมีป่าอะไรมีเลนกลางโหงงไปหมด เอ้ยมีคนเล่นตัวเหมือนเราด้วยแฮะ ฝั่งศัตรูดุอุ้ยเก้าศูนย์ ดุกอุ้ยเก้าศูนย์ โอ้เป็นเกมที่เล่นตัวละครซ้ำได้เหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเพื่อน เราก็มือใหม่เหมือนกันใช่ไหมไม่รู้ มาจัดเลย โอเคยินดีต้อนรับ ไป เรามาดูกันนะถ้าเกิดว่าเราได้เป็นเลนกลางแสดงว่าเป็นบอทนะแต่ถ้าเกิดว่าเราแบบไม่ได้เป็นเลนกลางเราก็ แสดงว่าเล่นกับคนอื่นแล้วมั้ง โอเครู้สึกว่าเราน่าจะเล่นกับคนอื่นเลยนะคุณผู้ชมเพราะว่า
Who can withstand the
เราไม่ได้ไปเลนกลางนะเนี่ยเอ้าเหมือนไอ้ตัวนู้นจะตามมาเหรอยังไง โอเคเราไปเลนกลางก็ได้ มาเพื่อนเรามาช่วยแล้ว ปิ้ว ปิ้ว
Blood.
First Blast
An enemy has been defeated.
เรียบร้อย หวัดดีพี่ซุดเรามากับพี่ซุดดีกว่า น่าจะปลอดภัยถ้าเรามากับพี่ซุดนะนะ อุ้ยพี่ซุดอย่าบวกเลยนะพี่ซุดออกมาเถอะ ตอนนี้เรายังเอาป้อมไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
An ally has been defeated.
โอ้โหโดนคิวแล้วเหรอ ไอตัวข้างบนไปข้างบนดีไหมเนี่ย โจมตีก่อนดีกว่า
An enemy has been defeated.
ตัวด้วงมาแล้วพี่ซุด นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยมันเอาเราอ่ะพี่ซุด ไป ไป นี่แน่เรียบร้อย
Defeated an enemy.
พี่ซุดจะหลอยป้อมอย่างเดียวนะพี่ซุด เดี๋ยว recover ก่อน โอเคมีคนไปช่วยแล้วครับผม ไอตัวไม่มอดข้างบนน่าจะโหดนะนั่นน่ะ จัดไป
An enemy has been defeated.
ซื้อของก็ไม่รู้แหละซื้ออะไรซื้อของตามมานั่นน่ะ พี่ซุดมาช่วยผมหน่อย นี่แน่พี่ซุดมา อุ้ยพี่ซุดไม่ได้มานี่หว่านั่นศัตรูอุ้ยแต่เราก็ฆ่าได้แฮะ โอเคกลับฐานก่อนด้วยความไม่ประมาทพี่ซุดจะฟาร์มป่าอย่างเดียวเลยเหรอพี่ซุด
Defeated.
กลับก่อนดีกว่าครับผม
Enemy has been defeated.
โอเคป้อมโดนดันเอ้ยข้างล่างว่างเลยข้างล่างพี่ซุดช่วยหน่อย โอเคพี่ซุดไปแล้ว อ๋อวาเลนกลับมาเติมเลือดนี่เองข้างล่างเลยว่าง โอเคตรงกลางเดี๋ยวพี่เอง
Been defeated.
จัดไปเพื่อนคิวได้ สุดยอดสวยเลยสวยพี่สวย เฮ้ยมาหลอยป้อมเราได้ไง
An enemy has been defeated.
นี่แน่นี่แน่ จะหนีไปไหน โอเคเรียบร้อยครับผมตาย
An ally has been defeated.
โอ้โหเราก็โดน skill kill เอ้ยเราก็โดนศัตรูฆ่าเหมือนกันนะเนี่ยทีมเราไม่เป็นไรเพื่อน เล่นแบบนี้ต้องดูมันมาแล้วมันมาแล้วนั่นไงดีที่ดูแผนที่ทัน เอายังไงฮะไอ้ด้วง แกจะมาหยามกับข้าเกินไปแล้วนะ นี่แน่ โอ้โหมาอีกมาอีกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกลับดีกว่า เฮ้ยมาเหรอไอตัวคอฮะมาเหรอฮะ นี่แน่ยิงเข้าไปให้ทีหนึ่ง เดี๋ยวเติมเลือดก่อนปึ๊บ นี่แน่ยิงเข้าไปให้สองทีสามทีสี่ทีอุ้ยมันมา มันมาเหรอฮะนี่แน่นี่แน่ เปี้ยงเปี้ยงเข้าให้เปี้ยงเข้าให้ ความเสียหาย critical เราเป็นตัวธนูเราต้องเอา critical ยิงแบบติดคิแรงๆ ยิงแบบสะเทือนข่มข่มขวัญศัตรูไป จะเอาปะล่ะฮะไอ้ด้วง เฮ้ย จะกลับฐานเหรอฮะ จะกลับฐานเหรอ ไม่ให้กลับหรอก กิติโคไป จัดไปเพื่อน โอ้โห มันมาอีกแล้ว มาเร็วเกินไปไหมเนี่ย ไม่รู้แหละ โอ้โห ทุบ โดนทุบ โดนทุบ จะไปไหน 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 กลับฐานเลย โอ้โห พี่ซุดมามาแล้ว โอเค พี่ซุด รับช่วงต่อด้วย ไปละจ้ะ กลับไปเติมเลือดก่อน อุ้ย ตัวนี้เท่แฮะ มีปีกบินได้เป็นมังกรด้วย จัดไปเพื่อน ชัตดาวน์ มีเพื่อนสั่งให้ถอยแฮะ ต้องดูป้อมด้วยนะเนี่ย ป้อมข้างล่างเราว่างเลยแฮะ มา มาดิ เรามาแล้วเพื่อน เรามาแล้วเพื่อน ลุยปะล่ะ ลุยปะล่ะเพื่อน เจ๋ง นี่ ลุยปะล่ะเพื่อน ลุยปะล่ะเพื่อน อุ้ยข้างล่างสอง ข้างล่างสอง แวนเล่นไหวปะไอ้แวน แวนไหวปะ โอ้แต่มันเป็นตัวเหมือนเราด้วยนะ คิดว่าไม่น่าจะไหวแฮะ ไปลองสู้ดูก็ได้ คนเรามันต้องสู้ดูสักครั้ง เปรี้ยง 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 โอเค เปรี้ยงไป เปรี้ยงไป แจ๋วมากเพื่อน จุกลู critical โอเค เอายิง critical เอ้ย critical เนี่ยแหละ เอาแบบคมขวัญเลยยิงแบบเข้าลึกๆ โอเค เรียบร้อย โอเค กลับฐานไปเพื่อน เออ มันต้องเล่นแบบนี้ ป้อมถูกทำลาย โอเค เดี๋ยว หาย หาย หายหมดเลย เราไม่ดีแล้ว เราต้องกลับมา regroup ที่ฝั่งเราก่อน ความเร็วในการโจมตี เอาโจมตีดีกว่า โอเค ข้างบนมา ข้างล่างมา เอ้ย กลางมา ข้างล่างยังหายอยู่ เอ้ย มาแล้ว โอ้โห มาสอง เอาไงแวน ทีมเหมือนเดิมเปล่า จัดไปเพื่อน เราฝากฝังไว้กับนาย ยิง ยิง ปึ๊บ เรียบร้อย อันติ เปียง เข้าลึก เอาแวนตาย โอเค เรียบร้อย ขอบคุณนะแวน กลับไปเติมเลือดที่ฐานก่อนดีกว่า โจมตี โจมตี โอ้โห โจมตีอะไรล่ะเพื่อน โอเค เราต้องไปช่วยตรงกลางแล้วแฮะ ข้างบนโดนหลอย เราไปช่วยข้างบนดีกว่า ข้างบนกำลังโดนหลอย จัดไปเพื่อน สวยงามตามท้องเรื่อง โอเค มีตัวผีเสื้อไปช่วยแล้ว ไม่รู้แหละ เรียกไม่ถูก โอเค สุดฆ่าได้ แรม เอ้ย แวนไหวไหม
Enemy has been
เออสุดโดนฆ่า เอ้ย มันจะมาหลอยป้อม แวนจัดการดีมาก โอ้โห แวนใช้ย่อยเหมือนกันนะเนี่ยเรา จัดไปเพื่อน มาช่วยแล้ว เราต้องเปิดคลิปใหญ่ให้ได้ทางหนึ่งก่อนละมั้งข่มขวัญศัตรูสักหน่อย
Can withstand the arrows.
สามสิบสองต่อแปด อุ้ย มันมาหลอยว่ะเพื่อน นี่แน่ มันมาหลอยว่ะเพื่อน โอเค ให้แวนคิวไป
Your team has destroyed a tower.
โอเค ป้อมได้แล้ว คลิปเข้า ยิงเลย ปับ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 นี่แน่ เรียบร้อย ป้อมถูกทำลาย อุ๊ย โอเค แวนรับช่วงต่อด้วย เราไปแล้วเด้อ ไปช่วยตรงกลางก่อน
An enemy has been defeated. Has destroyed a tower.
นี่แน่ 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 ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป เรียบร้อย ไป กลับฐาน เอ้ย ไม่ต้องกลับแล้วมั้ง โอ้ ตัวนี้อย่างเท่เลยอะ มังกรถือดาบ มันบินได้ด้วย มันเดินทำไมอะ โอเค เรามาช่วยแล้วเพื่อน เอ้า ชนะเฉย แวนบุกเดียว โอ้โห แวนนายเทพมาก จัดไป เราชนะครับผม ตานี้ ไปดูซิ แวนน่าจะ เอ็ม วี พี แหละ จบเกมที่สาม เอ้า เรา เอ็ม วี พี เฉย จิกกิ้วเลยทีนี้ เอเวลแปด ทำต่อ ว้าว เราได้ เอ็ม วี พี ไม่เห็นเป็นคนกดถูกใจให้เลยแฮะ ไป เรากดถูกใจให้ก็ได้ จัดไป เรา เอ็ม วี พี ค่า สิบสอง ตายศูนย์ สุดยอดครับคุณผู้ชม โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผม